สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้าไว้หน่อยเข้าไว้หน่อยโอเคโอเคฝากด้วยฝากด้วย
ย่านสิงคโปร์เขาอะใส่ท้องรถแม่น่ะ
โอ้ ก็สนุกดีนะไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงแบบนี้นานมาก
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีก่อน
สวัสดีทุกคนทางบ้านด้วยครับสวัสดี FC ทางบ้านทุกๆคนนะครับเป็นช่วงพักเบรกเปลี่ยนวงสับเปลี่ยนวงนะฮะ
นะคะ
ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากทางสิงห์มิวสิก
สิงห์มิวสิกค่ะ
เขาเชิญให้มาเป็นพิธีกรคู่
ใช่
ครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้มา งานต่อไปของ สิงห์เรคคอร์ด
สิงห์นคร SP Music ค่ะ
SP Music ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มร่วม มีส่วนร่วมกับน้องๆแล้ว พี่เหนื่อยปะ
<laughs> มันจะไม่เหนื่อยได้ไงสิงห์ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยมา
แก่แล้วเนี่ย
ก็จบไปแล้วเนาะเมื่อกี้สำหรับครึ่งแรกยังไม่ถึงครึ่งแรกด้วยซ้ำ
เบรก แรกของเรา
เบรกแรก
เป็นไงฮะสนุกไหมฮะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ด้วยนะฮะกดไลค์กดหัวใจให้น้องๆด้วยนะครับ
สนุกไหม ฉันอะกลัวกระโปรงอะจะเข้าจำได้ไหมมันเคยเข้าไปแล้วมัน
เมื่อในอดีต
เมื่ออดีตพี่เคยกระโปรงเข้าแบบนี้แหละแล้วก็
เคย
กระโปรงพี่ก็ถลกขึ้นไปบนหัวใช่ไหม
สมัยที่แบบ
พี่สิงห์ก็ขี่รถไปไกลเลยฉันก็ลากไปกับกระโปรงนั่นแหละแล้วกระโปรงก็ขาด
จีบกันใหม่ๆ สมทำนะ
<laughs> คนไอ้ที่พีกว่านั้นก็คือว่าข้างหลังเป็นรถโดยสารคนอยู่บนรถโดยสารประมาณ30 คน โอเคพี่ก็ พอมันถลกขึ้นไปใช่ไหมเห็นแต่กางเกงในด่าเขาพลนพลนพลนค้นหัวเบิร์ดบัดนี้
คือเป็นอะไรที่ฮามากสมัยวัยรุ่นนะครับ
เราก็แบบกลับมาก่อนมึงเห็นกูหรือเปล่า
เห็นนะครับคือกระโปรงยาวแล้วมันไปเข้าโซ่รถนะครับแล้วก็ดึงเจ๊วาเนี่ยตกจากรถไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ขับมอเตอร์ไซค์แล้วนั่งซ้อนท้ายเนี่ย
ใช่ระวังด้วย
ระวังเรื่องกระโปรงนะฮะมันสิไปเขาซีรถนะพี่น้องนะใครที่ เคยผ่านตรงนี้มาจะรู้ดีนะครับผมกับเจ๊วานนี่ผ่านมาทุกอย่างแล้วนะฮะขับมอไซค์สมัยทำงาน
นี่ พี่ตั้งใจใส่รองเท้ามาให้เข้ากับชุดหนูหรือเปล่าคะ
แรกๆนะ ฮะ ใช่ครับ
หรอ
ก็แมทกันอ่ะ
พี่รักหนูหรือเปล่าพี่คิดอะไรกับหนูหรือเปล่า
<laughs> ก็คิดดูว่ารองเท้าอะแมท มันแมทจริงๆรองเท้าคู่นี้มันแมทมากอ่ะ
อ๋อเหรอ พี่ไม่น่าทำอย่างนี้นะพี่ไม่น่าทำ
โอเคนะวันนี้ก็ มา มาเบรกช่วงเบรกแรกให้กับนักดนตรีนักดนตรีเรามาอย่างไรพี่มองไม่ค่อยเห็นแสงมันแยงตา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วนะโอเคนะฮะ ก็ ทักทาย FC ทางบ้านนะครับก็รู้สึก ปลื้มใจเหมือนเดิมนะฮะว่า FC เรายังเหนียวแน่นนะครับวันนี้ในกลุ่ม 12,000 กว่าคนเกือบ 13,000 แล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆบ้านสิงห์อย่างนี้นะครับเราก็ เหมือนเดิมนะครับก็มีความสุขมามอบให้แล้วก็จะอบรมน้องๆทุกคนให้เป็นเด็กที่ดีและน่ารักนะครับกับพี่ๆ FC ทุกคน
วันนี้มีเซอร์ไพรส์เยอะมาก
เหรอ ก็ต้องรอติดตาม
อุบไว้แค่นั้น
มันมีอีกหลายเบรกเลยนี่แค่เบรกแรกนะฮะนักดนตรีพร้อมยัง
ใช่ โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมยังยังไม่ยกมือ
พร้อมยังยกมือหน่อย โอเคพร้อมแล้วสิง
โอเคยัง หมดคิวแล้วเอาหมดมาตามแล้วนะครับ
เอาหมดคิวแล้วเหรอ เอาหมดคิวเหรอ
FC ทางบ้านเดี๋ยวพบกันเบรกที่ 2กับสิงห์มิวสิกนะครับผมกับเจออน
อะไรอ่ะ
เจออนขึ้นก่อน
พบกันเบรกหน้านะคะ
ไปแล้วนะพ่อใหญ่วีมารับแล้ว โอ้ยขึ้นยากครับ
สิงจะเด้าพี่วีทำไมอะฮะ สิงจะเด้าพี่วีต่อหน้าฉันไม่ได้ มันไม่ถูกต้อง
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับในเบรกที่2ของเราแล้วนะครับ วันนี้ก็เดินทางมา
ค่ะ
ตอนนี้แล้วนี่ทุ่มชิทุ่มแล้วนะครับก็
เวลาผ่านไปเร็วมากค่ะ
เกือบครึ่งทางแล้วนะเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ FC ก็ยังชมอยู่หน้าจอกันอย่างเหนียวแน่นนะครับเมื่อสักครู่แอบไปส่องอยู่
ใช่
เพราะว่าเฟซ ยอดผาเขาคุมไม่ได้เอาเฟซคนอื่นส่อง ก็มีหลายคอมเมนต์นะฮะที่ชื่นชมนะครับบอกว่าน้องๆสิงห์มิวสิกโอ้เสียงดีทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ปลื้มใจนะครับในนามที่เราเป็นผู้บริหารค่ายเนาะก็รู้สึกปลื้มใจที่เด็กเรา
อ่า ใช่ ผู้บริหาร อ่า
ได้รับการยอมรับจากพี่ๆ
ใช่แล้วก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
FC นะครับ ขอนั่งนะครับพี่ๆ FC ระหว่างเปลี่ยนวงในเบรกที่2นะครับ
ค่ะ
ยังเหลืออีกโอ้โหหลายโชว์มากนะครับน้องนุกก็ยังไม่ออกน้องเต๊ะน้องคะแนน ปอจิรวรรณโอ้หลายคนเลย
โอ้หลายคนค่ะหลายคน
นะครับโจทวัชชัยด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ยเหลืออีกเยอะเลย
ทุกคนมีโชว์ดีๆทุกคน
ใช่แล้วก็มี
มีเซอร์ไพรส์
โอ้เซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์เยอะมาก
เอาง่ายวันนี้ เต็มอิ่มแน่นอนกับบัตรราคา
ซึ่งเป็นการบ้านหนักเลยนะเป็นการบ้านหนักของสิงห์เรคคอร์ดแล้วก็ SP มาก
150 บาท เอาไมค์ใส่ปากนิดนึงครับ
มันเข้าไม่ได้หน้ามันเล็ก
มันเข้าไม่ได้อยากจะเข้าไหมล่ะ
ต้อง เอา
เอาเข้าอย่างนี้ดิ
<laughs> เข้ายังไงอย่างนี้หรอเนี่ย
บัตรแนวอื่นนั่นคือเขาเลี้ยวเขานั่นดีแท้
แนวอื่นมันกับอันนั้นเนาะ
<laughs>
แนวอื่นมันกับอังสันละเนาะ
มีใครได้ดูเมื่อเช้านะฮะรายการอะไรนะคนอวดผีเลยนะ
ไม่ใช่อายุน้อยร้อยล้านค่ะ
อ๋ออยู่ในรายล้านนะครับ
เอ้ยคุณใส่ชุดนี้เลยหรือเปล่า
ก็ ชุดนี้เลยเนี่ยเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนี่ไง
ใช่ไหม
เนี่ยเพิ่งกลับมาเลยเนี่ยก็รีบลงเครื่องมาแล้วก็มาเนี่ยคอนเสิร์ต
หรอไม่ใช่ลงเครื่อง
ลงเครื่องใช่
ค่ะ มุกเขาอ่ะ
เขาก็เชิญไปก็ดีก็เป็นเกียรตินะครับสำหรับทางรายการ
มันน่าหนักใจ เป็นความใฝ่ฝันของคุณอยู่แล้วหรือเปล่าหลาย
ใช่ใช่มีความฝันหนึ่งว่าเอ้ยทำไงสักครั้งหนึ่งเราจะได้ไปนั่งตรงนั้นในรายการอย่างนั้นน่ะคือมันเป็นอะไรที่ดีมากมัน
เป็นความภาคภูมิใจตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากคือเป็นรายการที่ในฝันเลยอะ
ไม่ตื่นเต้นไหมเวลาเจอหน้าฉันอะตื่นเต้นไหม
สยองอะ กลัว
ทำไมเวลาหนูเจอหน้าพี่หนูอยากจูบจังเลยอะ
<laughs> เจนะเจวันนี้ต้องผวา
พี่สยองแต่หนูอยากจูบนะรู้ไหม
อะไร
พี่สยองแต่หนูอยากจูบ
สยอง
พี่สยองแต่หนูอยากจูบโอ้ยหูไม่ดีแล้วล่ะไปกรุงเทพวันเดียว
อ๋อ เออโหไม่ค่อยดีละ มันเสียง
คันหูไหม
อาจจะมีเสียงผู้หญิงคนอื่นเข้ามาในสมอง
เดี๋ยวหนูจะแคะให้
มันก็เลยทำให้เราลืมเสียงของ
คันหูไหม
เมียเราไป
ขอไม้แส้หน่อยค่ะ
<laughs> ทำไมชอบตีเมื่อกี้ไปตีไอ้ปลายทำไมไปตีมันทำไม
ผิดคิวไง
อ๋อผิดคิวจริงๆตรงเพลงนั้นคือเขาต้องไปโชว์ไหม
คือ เพลงเมื่อกี้ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
คุณต้องรอคุณต้องมาอีกเพลงหนึ่งมาเต้นอีกเพลงหนึ่ง
อ๋อเพลงสุดท้ายที่ผมเต้นเต้นเต้นนั่นคือเพลงที่ปายต้องออกมา
คือแล้วฉันต้องออกมาเสร็จปุ๊บฉันเลยต้องออกมาตามมันไง
แต่ปายออกมาก่อน เออ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ปายเอ้ยผิดคิวนะฮะแล้วก็
แม่หนูขอโทษเมื่อเช้า
<laughs>
ซักซ้อมกันไม่เป็นอย่างดี
เออ
มันออกมาทำไมนะเราก็งงอยู่เฮ้ย
<laughs> ก็
ก็นี่ค่ะเป็นโชว์พิเศษนะคะจากน้องๆทุกคนตั้งใจมาก
เป็นความน่ารักของน้องๆบ้านสิงห์ก็มาช่วยกันจริงๆคอนยกค่ายแยกค่ายอะไรเนี่ยมันไม่ได้ยงไม่ได้แยกอะไรหรอก
จะ
เขาก็ปะปนกันไปหมดละน้องมันก็มาช่วยกันเฮ้ย
มีแบบ
อันนี้คอนเรานะนายมาช่วยเราหน่อยเอ้ยมาโชว์นี้ร่วมเราหน่อยกลายเป็นว่ามันก็ เหมือนทุกคนก็ได้ดูคอนรวมบ้านสิงห์ไปนั่นแหละเอสพีสิงห์เรคคอร์ดก็มาช่วย
ใช่ จะมีรวมกันไหมคะพี่สิงห์จะมีรวมกันไหม
จะมีรวมกันแต่ว่าจริงๆอ่ะอยากจะจัดเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ไปเลยแต่ว่ามันใช้เวลานานมาก8 ถึง 14 ชั่วโมงโดยประมาณ อะไรอย่างนี้ทีเนี้ยถ้ายาวนานขนาดนั้นเนี่ยอยากจะปล่อยเป็นฟรีคอนเสิร์ตไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมดูสถานที่จัดงานทีนึงฟรีคอนเสิร์ตก็หมายถึงเราก็จะไลฟ์ฟรีให้ชมทั่วประเทศนี่แหละ อาจจะเป็นในช่วงที่ถ้าคอน5ภาคไม่ได้จัดอะไรเงี้ยอาจจะมีแมตช์ใหญ่แมตช์หนึ่งของบ้านสิงห์ที่จัดให้ชมฟรีทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ต่างๆก่อนนะครับตอนนี้ก็
อ๋อ พร้อมหรือยัง
ดูแลสุขภาพกันนะครับในเรื่องของโควิดเนาะช่วงนี้ที่กำลังระบาดบ้านสิงห์เองแล้วก็
ตอนนี้มีวัคซีนแล้วแหละมีวัคซีนแล้ว
save ทุกคน
มีวัคซีนมาแล้ว
มีวัคซีนแล้วทั้งไทยนำเข้าเองแล้วก็
ใช่
รัฐบาลเอกชนนำเข้าจากต่างประเทศนะครับตอนนี้ก็เริ่ม
ค่ะ
มีลงทะเบียนให้จองสิทธิ์ไว้ฉีด
เรา ใช่เราก็หวังว่าสถานการณ์จะปกตินะคะเพราะว่าตอนนี้บ้านสิงห์เหงามากปกติจะมี FC มาทุกวันจันทร์
คิดถึง
วิ่งไปวิ่งมาก็เลยเหงาจัง
แต่ตอนนี้ก็รักษาระยะห่างก่อนนะครับสำหรับคนที่มาจากต่างจังหวัดก็ถ้าจะมาก็ต้องตรวจโรคมาก่อนเพื่อมายืนยันว่าโอเคเราไม่มีเชื้อเข้ามาแต่จริงๆตอนนี้ยังไม่ได้รับแค่บางเคสที่จะเข้ามาพบและคุยงานจริงๆเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคนักดนตรีพร้อมยังครับ
โอเค พร้อมแล้ว
พร้อมยังยกมือแล้วเนาะพอดีแสงไฟมันส่องตาพี่
พร้อมแล้วก็
โอเค พร้อมแล้วนะฮะ ไปพบกับเบรกที่ 3 ของบ้านสิงห์ไลฟ์ตอนสิงห์มิวสิคครั้งที่ 3 ครับผมเชิญเลยคร
ค่ะ เชิญเลยัค่ะ
บ